โอเคสวัสดีครับมาพบกันกับรถเข้าใหม่ของเดือนกุมภาเราในวันนี้นะ มีคันนี้ภูมิใจเสนอเลยก็คือ TOYOTA FORTUNER เกียร์ออโต้ที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาทางแชทเพจบ่อยมาก วันนี้เฮียเอามาแล้ว มือหนึ่งเนี่ย รุ่นนี้เป็น TOYOTA FORTUNER 2.4 V ปี 2016 ก็เป็นโฉมหน้าปัจจุบันนี่แหละ คันนี้เนี่ยราคาเปิดอยู่ที่ 790,000 บาท สำหรับมือหนึ่ง ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 บาท สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้ ท่านสามารถเลือกรับได้เลยระหว่าง รับเงินทำทุนกลับบ้านทั้งหมดสูงสุด 50,000 บาท ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับ ส่วนโปรที่ 2 อันนี้เฮียแนะนำเลยก็คือโปร 0% นาน 6 เดือน สำหรับดอกเบี้ยของคันนี้ 6 เดือนแรกทางเต็นท์เราจะรับผิดชอบจ่ายให้ทั้งหมดเลย ท่านแค่จ่ายในเดือนที่ 7 ตามงวดปกติเท่านั้นเอง อ่ะมาดูใกล้ๆสำหรับคันนี้เนี่ย เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ สภาพค่อนข้างใหม่ นะถึงจะเป็นปี 2016 คือเราคัดเกรดมา ไฟหน้าเนี่ยเป็น Bi LED นะครับ ฝาท้าย เดี๋ยวเปิดให้ดู ฝาท้ายเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้า เชื่อว่าหลายๆคนก็ ชอบความสะดวกสบายสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง แบบนี้ นะครับ สะดวกเลยสำหรับครอบครัวแล้วเวลาปิดก็กดปิดตามปกติล้ออะไรมีมาทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะ เรารู้สึกว่าเจ้าของ เก่าของรถคันนี้เขาดูแลรถค่อนข้างดีเลยอย่างดูภายใน นะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง กระจกไฟฟ้ารอบทิศทางครับ นี่ไป เราบอกเลขไมล์ก็ได้เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 150,000 กิโลเมตร นะ เดี๋ยวรอสักครู่ขึ้นอยู่154ตีไป 154,000 ประมาณนี้นะครับ หน้าจอ Infotainment ก็มีรายละเอียดให้ดูหมดแล้วเป็นรถแท้ๆเดิมๆเป็นหนัง เกียร์ออโต้นะครับ เนี่ยยังมีความ ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่ออยู่นะ ระบบภายในทุกอย่างก็ สมบูรณ์เรียบร้อยตามสภาพนะครับไม่แพงเลยสำหรับคันนี้ นะ สำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถเข้ามาดูได้เลยที่เต็นท์รถเจริญพานรัตนสิน อยู่ที่ถนนทหารจังหวัดอุดรนะครับสำหรับโปร ที่เราเพิ่งประกาศไปของเดือนนี้ก็คือโปรใหม่ 3 เดือนแรกผ่อน 2,999 เนี่ย สามารถมาดูได้เลยทุกคันสามารถทำได้ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า และ อีกโปรหนึ่งที่เราอยากนำเสนอเหมือนกันก็คือขับฟรี 3 เดือน ท่านจะเลือกโปรไหนก็ได้ หรือ เราอาจจะไม่มีโปรที่ถูกใจเข้ามาคุยกันก่อน เราสามารถทำโปรให้กับทุกท่านได้ตามที่ท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็น ดอกเบี้ย 0%เรื่องเงินทอน หรือว่าอาจจะเป็นขับฟรี 3 เดือน หรือโปรอื่นๆ อะไรก็ได้ที่ลูกค้า อยากได้มาเล่าให้เฮียฟังแล้วเฮียจะพยายามทำให้สำเร็จให้ได้เนาะวันนี้ขอบคุณมากครับ